จักจั่นป่าอีกแล้ว <laughs> โอ้ ไข่มดแดงครับ เป็นตาแซ่บขนาดไข่มดแดงไปก้อยได้เนาะ
50 บาท โลละ 50 บาท
โลละ 1,000 บ่
จ้า โลละ 1,000
<laughs> เพื่อสิได้เนาะ แหงนคอจนนั้น
โอ้ ไป ครับ มื้อเย็นนะ ของผู้หามเด็ก
เออ เทาได้นี่นะ เคยกินแล้วบ่เทานะ เทา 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 โอ้ นี่จักจั่นป่าตัวนี้เนาะ
จ้า
เลี้ยงได้อยู่บ่จักจั่นเนี่ย
โอ้ย มันบ่ได้เลยลูก
อันนี้แม่นแนวเลี้ยง
ฮะ
ก็นั่นไปทำไว้ให้สุด
มันหมดฤดูกาลมันก็ตาย
แล้วมันกินหยังเนาะ
มันก็กินน้ำกินไหนไปแล้ว
กินที่เลอไปแล้ว
อาหารมันไหม
เออ กินน้ำ มันจะกินน้ำ
กินแต่น้ำซื่อๆ บ่
เออ มันกินน้ำ
ตัวแม่หรือตัวผู้แบบนี้
ใช่ ตัวแม่ไอ้ ตัวผู้มันจะเป็นแบบ
ตัวผู้เป็นอะไรอ่ะ มาเบิ่งจักจั่นนะครับ
นี่ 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 อันนี้ เออ นี่ นี่กระบัง โอ้ เออ ตัวผู้ นี่เห็นบ่ มันสิตายแล้วนี่
อันนี้ตัวผู้ครับ
เออ ก้นมันสุดเลย เห็นบ่ มันสิตายแล้ว มันจะหมด
อายุสั้นเนาะ
อายุสั้น ตัวแม่มันจะก้นแหลมแบบนี้
ครับ เออ ตัวแม่ก้นแหลม
เออ เดี๋ยว อันนี้ตัวผู้นี่กระบังลม
เออ เออ เข้าใจแล้ว ตัวผู้ครับผมเนี่ย นี่ทางนี้ ตัวแม่เป็นอันนี้เนาะ
เออ ตัวแม่เป็นแบบ
ก้นแหลม
แหลม ตัวผู้มันจะมีทางข้างมันเห็นบ่
ครับ เห็ดครับอันนี้ เลี้ยงบ่ได้ บ่คือจีนายเนาะ
จ้า แมงจีนายเลี้ยงได้ลูก
เออ เห็ดขาว
จ้า เห็ดขาว ผักหวานป่า หน่อไม้สด
หอย หอยขมหรือหอยเชอรี่อันนี้
หอยขม
ไหนตัวนี้
เออ หอยขม ถุงจักบาทนี่
50
50 พอซื้ออยู่เนาะ ถ้าเป็นโลนี่เด้
60
โลละ 60
เอาไปปล่อยได้
เอาเป็นถุงเลยแล้ว จิ้มให้เรียบร้อย แมงแคงขอ
50
แคงขอครับท่านผู้ชมครับผม
ขอบ้านเฮา
เอามาแต่ดงหลวงบ่
มาแต่บ้านด่านนี่
บ้านด่านเนาะ
บ้านสาวคอย บ้านด่านสาวคอยเฮานี่
ครับผม มาซื้อเอาครับผม ตลาดนี่ ตลาดนาแก โอ้ แม่นหยังอันนี้
นางขี้เหล็กค่ะดักแด้ขี้เหล็ก
ฮะ ดักแด้ขี้เหล็กมันอยู่หว่างใด
อยู่ในต้นขี้เหล็ก
โอ้
ซีมเบิ่งก็ได้ บ่ได้ให้ซื้อ
โอ้ ข้อยบ่เคยซีม บายเบิ่งหน่อยเด้อ
บายโลด
มันอยู่ในต้นขี้เหล็ก
ในต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็ก อันผีเสื้อมันเป็นบ้ง เป็นบ้งแล้วก็เป็นนางนี้มันก็เป็นผีเสื้อ
อ๋อ ที่เป็นหนอนดำๆ นั่นบ่
มันลอกคราบ
ที่เป็นหนอนดำๆ นั่นบ่
เออ มันเป็นบ้งเลย เป็นบ้งแล้วมันก็เข้ากับคืออันดักแด้นั่นล่ะ มันก็เป็น
หนอนขี้เหล็ก ดักแด้ขี้เหล็กครับท่านผู้ชมครับผม ดักแด้มันนี่ฮะ ตอนแรกมันเป็นหนอนเนาะ แล้วก็เป็นดักแด้นะครับผม
เราเก็บมือนะมา
ผู้ใดเคยกินแน่
เราบ่ได้เก็บเอาเลย
กองเท่าใดนี่ฮะ
20 บาท
ถูกเนาะ
จ้า ขายถูก
หากินยากได้
ยากได้ ปีละครั้ง
ปีละครั้ง ยามมันเนาะ แมงซอนครับผม โอ้ มาจ่อข้อยแล้วเนี่ย
แมงซอนก็ไต่ไฟเอาเด้อ
ไต่ไฟเอา
จ้า
ครับผม แมงซอน แมงตับเต่าครับ อยู่อเมริกาบ่ได้กินเด้อ
บ่ได้กินแล้ว
เฮ็ดให้เขาสะออนแล้วนี่ แมงจีนายเนาะ
จ้า จะมีอะไรนี่นะคะ นางขี้เหล็กค่ะ จานละ 20
เอาแม่ ข้อยหากก็เคยเห็นนี่แหละ นางขี้เหล็ก เออ
คนแถวนี้
แมงสะดิงครับผมท่านผู้ชม
เขาขายทุกปี ทุกปีเขาขายทุกปี
ครับ โอเค ขอบคุณหลายๆ โอ้ มาเบิ่งอันนี้หมกฮวก อันนี้ละหมกฮวกเนาะ ลูกกบ
ลูกกบ ลูกฮวก
ลูกกบ ลูกฮวกครับผม กองละ 20 บ่
50 จ้ะ
50 โอ้ บ่ได้ถูกเด้อ ของแซ่บเนาะ
จ้า ของแซ่บ ลูกอ๊อด
หมากสาลีนี่ดงมาเลยแถวนี้ ไปทางใดก็หมากสาลีหลาย แมงแคงขอครับ บดหลายแล้วเนาะ แต่ที่หาง่ายกว่าแมงแคงสาดอยู่ อันนี้แม่นหยังอันนี้ ฮะ กิโล หืม
ตัวอ่อนจักจั่น
ตัวอ่อนจักจั่นครับ โอ้ ท่านผู้ชม ขอบายหน่อยเด้อ โอ้ เป็นอันนี้เนาะ มันไปอยู่หว่างใดเฮ้ย อยู่ในดิน โอ้ อยู่ในดินยังบ่เป็นแม่ก็ยังไปขุดเอา ขุดเอาบ่ โอ้ คือเป็นแท้ โอ้ บ้านใดขุดมาส่งให้ โอ้ ข้อยอยากไปถ่ายเด้เนาะ ไปให้ผู้ชมเบิ่งวิธีขุดนางจักจั่นครับผม ยังเป็นนางเป็นเบี้ยอยู่ เพิ่นก็เอาได้นี่นะ กองเท่าใด
50
50 เป็นตาแซ่บกว่าอยู่ มันบ่มีปีกเนาะ หรือมีปีกบ่ ยังบ่มี
ยัง
คักๆ ท่านผู้ชม นางจักจั่น ผักหวานครับนะ กองเท่าไหร่ผักหวาน
50
50 โอเค ขอบคุณหลายๆ หมากสาลีกองเท่าไหร่นี่ฮะ
50 บาท
50 บาท หลายหน่วยขนาดเนาะ เป็นตาแซ่บหมากสาลี มันหน่วยใหญ่ ในหลาย คัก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  ตลาดนาแกครับผม ตลาดสดนะครับผม ของป่าของกินมีหมด ตลาดสดนาแก คักขนาดเลย ผักทางนี้นะ มะเขือเทศ ใบหอม มีหมด ตลาดก็คึกคื้นดีครับผม มันปลอดโรค แถวบ้านเฮาบ่มีโรคโควิดก็คนก็มาหลายครับผม เริ่มทยอยมาช่วงบ่ายนี่สิหลายครับผม ตลาด ขายมีดขายพร้าก็มีเด้อครับ มีทุกประเภทเลยมีด เบิ่งเอา โอเคครับผม เลาะกันต่อไปครับ
อันนี้มะม่วงจ้ะแม่จ๋า
<laughs> ปลาหยัง ปลาหยัง
ส้มคักไหม
จักแล้ว เอาก้อนกับปลาหยังนี่นะ
มีปลาขาว มีปลาขาว
คือปลาสะแงงเนาะ
ปลาสะแงงก็มี
เออ
ปลาขาวก็มี ปลาสะแงง
แผ่นจักบาทนี่
20 บาทจ้ะ
ทอดกรอบเนาะ
จ้ะ
เออ โอ้ บ่ไปเนาะเพิ่นนี่เนาะ เอาปะไว้ก็บ่ไปเนาะ โอ้ ไปทางใดมีแต่จิกจั่นครับผม จักจั่นเด้อนี่นะ บ่ได้แม่นแนวอื่นเด้อนี่ เพิ่นเอาใบไม้ปกไว้ เออ ถ่ายคนมาซื้อซอย แม่น เบิ่งชมบรรยากาศครับผม ตับไก่ ลิ้นจี่ก็มีแล้ว เริ่มมีแล้วลิ้นจี่ โลเท่าไหร่แล้วลิ้นจี่
โล 80 จ้ะ
80 ถืกได้หะเนาะ เนอะ แล้วเพิ่นว่า 80 50 เนาะ เออ 50 ถืก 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 โอเค เลาะชมออกมาทางนี้ครับผม โอ้ เทาตัวนี้เนาะ ท่านผู้ชมเคยกินอยู่บ่เทา นี่ครับ สาหร่ายน้ำจืด โอ้ นี่ครับ คักขนาดเลย สาหร่ายน้ำจืดครับผม เทา
เอ๊ะ เอ๊ะ เอาอยู่บ่เทานี่นะ
ผักหวานหลายเนาะ ผักหวานภู
เอาหยังล่ะ เอาอยู่บ่ปลา หน่อไม้ถุง เอาหน่อไม้ถุง
มะเขือหยังอันนี้
มะเขือยาว มะเขือใหญ่
โอ้ คักขนาดเลย มะเขือน้อยก็มี
ชมคลิปนะครับ บ่าวเดชนครพนม สวัสดีครับ
ช่วยกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ